ช่อง สาม ร่วมกับเซิร์ช ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ เสนอ แฟนคลับช่อง สาม ช่วง Rising Star
สวัสดีค่ะ หวานหวานค่ะ อรุณภา พนิจจรูญค่ะ ค่ะหวานหวานก็เริ่มถ่ายโฆษณาทั้งของเมืองไทยแล้วก็เมืองนอกตั้งแต่อายุ สิบห้า นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เล่นละครกับช่อง สาม นะคะ เรื่องแรกก็คือขุนศึก เอ่อ รับบทแม่หญิงศรีเมืองนะคะ พี่เสมา ฉันเอาข้าวเอาน้ำมาส่งจ้ะ
ศรีเมือง
ปัจจุบันนะคะก็เอ่อปิดกล้องไปแล้วสำหรับปาฏิหาริย์รักพระแม่โพสพก็เป็นการกลับมาเล่นในลักษณะแบบกึ่ง period fantasy อีกครั้ง คือหวานรับบทเป็นพระแม่โพสพเลยนะคะทำไมถึงชอบการปั่นจักรยาน <laughs> ชอบกีฬา outdoor ไปข้างนอกไปเจอลมเจอแดดอ่อนๆนะ บางครั้งก็แดดอาจจะแรงไปเจอแดดอ่อนๆบ้างอย่างเงี้ยมันทำให้แบบเรา active แล้วก็มีชีวิตชีวาค่ะ ขอบคุณแฟนคลับมากๆนะคะหวานจะบอกว่าทุกคนเป็นกำลังใจที่ดีที่น่ารักมากๆ หลายคนคือตามทั้งในเรื่องผลงานการแสดง บางคนตามทั้งเรื่องจักรยานเป็นส่วนใหญ่อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็ยังไงอยากให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันหวานมีช่องทางการติดต่อทั้งแฟนเพจแล้วก็ Instagram ที่เหมือนเราส่งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยังไงเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์